โอเคครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยผมวันนี้พบผมนาย ZeGameTV กันอีกเช่นเคยครับมาครับวันนี้มีแพ็คใหม่เข้ามาผม ชื่อแพ็คว่านี่ครับผม บาร์เซโลนาแพ็คครับ มีแพ็คบาร์ซ่าบาร์เซโลนา มีแพ็คนาโปลีมีแพ็คโรม่าแล้วก็ฟลาเมโก้แพ็คเก่า โอเคผมยังไม่เปิดสักแพ็คเลยนะ นี่ก็เป็นนี่แอตมาดริดเออ แอตมาดริดผมสนใจนี่มากเลยลุยส์ซัวเรสนะ แต่พอใจผมก็อยากได้เลโอเนลเมสซี่ โอเคผมจะเปิดแพ็คนี้กัน ในแพ็คนี้ก็จะมี เนี่ยผม มีเมสซี่กรีซมัน อะไรพวกเนี้ย แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งนาโปลีผมก็ยังไม่ดู นาโปลีกับโรม่าผมยังไม่ได้ดูนะส่วนแพ็คนี้เด็ดๆก็คืออันนี้ครับกองหลัง บาคูลาบารี่อ่ะ <laughs> ผมอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะแล้วก็อินซินเย่นะ ใช่ปะเอ้ยเมอร์เทนนี่หว่าไม่ใช่อินซินเย่ น่าสนใจเลย แล้วก็อันนี้น่าเป็นเอดินเซโก้นะผมยังไม่เข้าไปดู เอ้ยมีมีตอเรสด้วยวะ ไม่ใช่นี่หว่าหน้าเหมือนเลย เหมือนกันเลยอะ มีเซโก้มีมาคิติยาน มีอะไรอะโอ้โห อ่านไม่ออก ตาไหลอะ โอเคผมเปิดแพ็คบาร์เซโลนาแล้วกันผมอยากได้เมสซี่มาก โอเคแพ็คแรกไปเลยดีกว่า จะได้อะไรเอ่ย ขอเบอร์สิบเบอร์สิบตัวเล็กเบอร์สิบ เอ้ยโอ้ได้กิดมันโอเคได้กิดมันก็ถือว่า ไม่แย่ถือว่าโอเคเลยอะ น่าจะเปิดได้ตัวที่สองนะ นี่ครับผมอองตวนกิสมันนะครับ อ่า อ่าถือว่าไม่แย่นะได้กิสมัน กิสมันน่าจะตัวที่สองเออ ไม่แย่ไปไม่แย่ ถ้าผมเปิดอีกแพ็คนึงผมกลัวจะได้โอบลักกันดิเพราะผมมีแล้วเฮ้ยแต่ว่า ถ้าแพ็คนี้ได้จอฟิลิปมาก็เฟี้ยวนะ แต่กองหน้าผมมีเยอะแล้วว่ะ ผมจะมาดูแพ็คกองหลังดีกว่า อยากได้โอ้กองหลังก็มี อ่าบาซ่าเหรอ หรือแอตมาดริดดีอ่ะเออผมคิดหนักว่ะ ถ้าบาซ่า กองหลังก็ต้องเป็นปิเก้ละ ผมกดซ้ำดาบแล้วจะได้กรีดมันซ้ำเลยเพราะว่า ช่วงนี้ได้ซ้ำเยอะมากอะไปแพ็คนี้ได้กว่า ตามหาลุยส์โซเลสแต่ถ้าเป็นประตูมาก็ร้องนะเพราะผมมีแล้วนะ เอ้ยจอฟิลิปวะ เอ้ยเบอร์สองว่ะใครวะเนี่ย คิมิเนสเหรอ กองหลังแน่เลย เอ้ยจิมิเนสได้อยู่ โอเคผมก็โหก็คุ้มนะ คุ้มอยู่โอเค เดี๋ยวผมจะมาโชว์ทีมผมหน่อยทีมผมก็ ไม่ได้เก่งนะไม่ไม่ไม่ได้ซูเปอร์สตาร์อะไร ก็แค่นี้ครับ <laughs> ใช้แผนแผนเนี่ยอาร์เตต้านะ สุดมันมากอะ <laughs> มันมากกองหลังอย่างแน่นอะ โอเคผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับผมและอย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ